ต้องต้องเบาลงบ้างแล้ว เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ
เออ
<laughs> ได้เจอค่ะ ก็พี่ย่าก็เป็นคนที่น่ารักน่ารักจริงๆ สมสมแล้วค่ะที่หนูอยู่ข้างพี่ย่าค่ะ
เออ
ได้คุยค่ะ ก็มีเอ่อที่ให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดเนาะแล้วคือก็มีแบบมีขอโทษพี่ย่าว่าแบบเออจริงๆกับปุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิง แต่พอดีว่าก็มีการถามว่าแบบถ้าเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คู่ควรนะคะพี่นพนภา ก็ไม่ได้มีนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะจุดที่พี่ย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากจุดที่เราอยู่อะค่ะ
อืม
เพราะว่าของปุ้ยเองก็เพิ่งเริ่มแต่งงานเอง
อืมอืม อ่า
ยังไม่มีกลิ่นยังไม่มีเงาค่ะ
อ่า
จริง ๆ แล้วอะตัวกวินเองเป็นคนที่ไม่เหมือนลุคเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเดียวใจเดียว
อืม
เพราะว่าหนูก็คิดว่าถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้วเขาก็ทำให้หนูเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งเลยแหละค่ะ
อืม เออ
ดูค่ะเขาเขาเขาดูเพราะว่าเหมือนเขาก็ติดตามแบบว่าเด็กๆออๆอะไรอย่างนี้อยู่บ้างเขาเขา
อืม อ่าอ่าพริตตี้ต่าง
ใช่ใช่เขาก็จะมีดูแบบนางแบบหน้าใหม่พริตตี้เพราะว่าเขาอะชอบชอบดูผู้หญิงเพื่อที่ว่าจะมาถ่าย
ๆเออ
เอ็ม วี อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงอืมเขาก็ค่อนข้างตกใจว่า
อ่า
เอ้ยหน้าใสๆเนาะ
เออ
กวินไม่กลัวเราค่ะ แต่ว่าเขาคือปุ้ยอะต้องบอกก่อนว่าปุ้ยก็ค่อนข้างที่จะใหม่ในการให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยคือเราก็
อืม
feel เมาส์กับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
บางทีเราก็ไม่ได้ทันระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบมีเตือนบ้างว่า
เออ
เขาอยู่มาก่อนนะ
เออ
ต้องแบบว่าเบาลงหน่อย เบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ ใช่เขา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 จะคอยปรามเรา เพราะว่าตัวเราเองเราเราคิดไงเราก็อย่างนั้นนะคะเออ
อืมอืมอืม
คือก่อนอื่นเลยอ่ะไอ้ที่ปุ้ยโพสต์ใน status เพจของปุ้ยอ่ะคือปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องเพื่อน
ค่ะ อ่าเออเออ
เรื่องการนินทาเรื่องแบบเจ้าหนี้คือปุ้ยอ่ะโพสต์อะไรแบบนี้ทั่วไปอยู่แล้วใช่อะไรที่มันคล้องจองอะไรที่มันตลกเราก็โพสต์ลงอยู่แล้ว
ฟิลสาวๆอืม อืม
แล้วไอ้ตอนที่ปุ้ยโพสต์อ่ะโพสต์ก่อนที่จะมีเรื่องอีกนะ
อ๋อแต่คนมาโยง
ใช่คนแคปของเราไปขึ้นทวิตเตอร์แล้วเราก็กลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว
อืม
ทั้งๆที่ตอนแรกปุ้ยติดแฮชแท็กป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะค่ะมีมีมีเยอะคือตัวปุ้ยเองอะในกลุ่มปุ้ยอย่างเงี้ยจะเป็นปุ้ยที่แต่งงานก่อน
<laughs> อ่าอ่า อืม
แต่ว่าตัวเพื่อนปุ้ยที่ยังไม่ได้แต่งงานส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องแบบมือที่สามนอกใจอะไรอย่างนี้อยู่ค่อนข้างบ่อย
อืม
แล้วเราอะก็อินกับเพื่อนเราด้วย แล้วเราก็เพิ่งจะมาเห็นข่าวด้วย แล้วก็แบบมันก็ส่งกันไปหมดเลย เป็นเรื่องเดียวกันไปเลยอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
เออเออ
วันหยุดยาวนะ ไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ไม่อย่ามาเที่ยวยุ่งเรื่องของเรานะ
เออ
แล้วก็อีกอันนึงอย่าไปเที่ยวยุ่งกับผัวใครนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขำๆแล้วก็หยอกเล่น
เออ เออ เราเป็นสไตล์ตลกไม่ใช่เหน็บใครใช่ไหม
ไม่เหน็บค่ะ
เออ
ไม่เหน็บค่ะทุกคน
เออ
ส่วนตัวปุ้ยกับน้องนาปุ้ยว่าน่าจะมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันอยู่เพราะว่าตัวน้องนาเองเวลาเห็นอะไรที่ปุ้ยแชร์ก่อนหน้านี้น้องนาก็มีการแชร์อยู่แล้ว
เออ อืมอืม
น้องน่าจะไม่ได้อะไรกับเราหรอกมั้งใช่ไหมคะน้อง
เออเราเชื่อว่าที่น้อง
เขาเขาเป็นเพื่อนกันไหมอันเนี้ยปุ้ยปุ้ยไม่ไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาถึงปุ้ยเพราะตัวปุ้ยเองกับน้องหรือใด ๆ ก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว
อืมแต่เรากับน้าคือรู้จักกันใช่ไหม
ค่ะ ก็รู้จักเขาตามสื่อแต่ว่าน้องนับก็รู้จักปุ้ยน่าจะตามสื่อแต่เราไม่เคยไม่เคยคุยกันแต่ก็รู้ว่าเออน้องคนนี้ชื่อน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลานพี่แพทณปภานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไม่น่าจะเปิดศึกนะคะ
อ๋อไม่เคยร่วมงานกัน เออกลัว
เพราะส่วนตัวปุ้ยเองอ่ะปุ้ยคิดว่าจะมีเรื่องก็ต่อเมื่อเขาทักปุ้ยมาโดยตรงนะคะ
อืม เออ
พร้อมเคลียร์ค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะต้องควรจะไปเคลียร์เรื่องอื่นก่อน
เออ
<laughs> ไม่น่าจะมาเคลียร์กับหนูนะคะ
เออ
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับทัวร์ลงแต่ตัวหนูเองหนู ส่วนตัวหนูไม่ได้ในอ่าอย่างในที่หนูโพสต์อย่างเงี้ยหนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอ่ยถึงใคร
อืม ค่ะ
เออแต่ถ้ามันไปตรงกับชีวิตใครก็ขอโทษด้วย
เออ
เรา
<laughs> ค่ะ
เพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อ
กลัวไหมคะว่าเขาจะมองว่าแบบไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยกลัวคนจะคิดอย่างนั้นไหม
อืม
ก็มันมันก็น่าจะมีคนคิดว่าหนูอะไปเกาะกระแสอยู่แล้วแต่แต่คือหนูไม่ได้จ้างให้
อืมอืม
หนูไม่ได้จ้างใครมาสัมภาษณ์นึกออกไหมคะคือมันจังหวะที่อ่ะพี่ๆอยากสัมภาษณ์หนูก็ให้สัมภาษณ์มันก็เพื่อความบันเทิงเพื่ออรรถรสอะไรก็ว่าไปแต่ตัวหนูเองอะถ้าถามว่ามีกระแสหรือไม่มีกระแสหนูเองก็มีงานอยู่แล้วอะค่ะ
อืม เออเออ อืม อืม หรือแล้วแล้วแต่อารมณ์
ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ใช่แล้วแต่สถานการณ์ว่าวันนั้นเราเมาส์กับใครดีกว่า
เออเออเจออะไรมา
เออ ใช่วันนั้นเจออะไรมาหรือบางทีแบบอะอย่างมันวันหยุดยาวพอดีเนาะตอนนั้นอะต่อไปเป็นวันอะไรอะคะต่อไปเป็น
เออ
สงกรานต์ปีใหม่อะไรก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออเออ เออ
แล้วแต่วันคือหนูจะโพสต์แบบว่าให้มันทันสถานการณ์แล้วก็แบบขำๆคือคนเอาไปแชร์บางคนเขาขำนะเขาไม่ได้แบบว่าเออแต่บางคนก็เจอกับตัวก็ก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ ไม่ได้ซีเรียส เออ
เรื่องชาวบ้านเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเนาะ
สนุก มันไม่ใช่เรื่องของเราอะเนาะ
เออแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไง
เออ เออ เออ